หนูดูนะคะ ในข้อนี้นะคะกำหนดให้ มุม x y z กำหนดมุม x y z มาให้ ก็คือมุมนี้ เขาบอกว่าจงสร้างสามเหลี่ยม ABC ที่มีมุม B เท่ากับมุม Y และจุด E บน AC โดยให้ BE แบ่งครึ่ง ABC และ BE เท่ากับ A และ AB เท่ากับ B ดังรูป สับสนไหมแค่อ่านก็งงแล้วเนาะชีวิตเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาสร้างรูปกันใหม่ค่ะ วิธีการนะคะ สิ่งเราดูเลย keyword แรกที่โจทย์ให้มานะลูก มุมนี้เท่ากัน เราก็จัดการเลยค่ะ มุมนี้เท่ากัน เราก็จำลองรูปเอาไว้ <coughs> มุมนี้คือมุม B มุม B มีค่าเท่ากับมุม x y z ใช่ไหมลูกคุณหมุนรูปก็ได้ พอมันมีมุมเท่ากับ x y z แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เขาบอกว่ามีจุด E อยู่ที่ด้าน AC อันนี้คือ A อันนี้คือ C จุด E อยู่ที่ด้าน AC แสดงว่าต้องมีจุดที่เกิดขึ้นเนาะ แต่จุดนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า BE เนี่ยมันแบ่งครึ่งมุมนี้ค่ะ อันนี้คือ BE เส้นนี้คือเส้น BE แต่เขากำหนดมาว่าเฮ้ยเส้น BE เนี่ยไม่ใช่เส้นธรรมดานะ มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า BE เนี่ยยาวเท่ากับ A หน่วย เราก็ต้องไปวัด A เอามาใส่ ถูกไหมลูก แล้วก็ AB ก็ยาวเท่ากับ B หน่วย เราก็ต้องไปวัด B เข้ามาใส่ แล้วก็จึงเกิดลากเส้นเชื่อมค่ะ เราก็จะได้ลำดับครบ แล้ว ขั้นตอนที่1เราต้องสร้างส่วนของเส้นตรง BC ก่อน ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรง สร้างรังสี BC ก่อน ก็คือสร้างรังสีเนี่ยไปก่อน เราไม่ต้องไปสนใจแล้วมันจะยาวเท่าไหร่ ลำดับที่2ค่ะ สร้างมุมค่ะ ลำดับที่3ทำอะไรลูก ลำดับที่1สร้างรังสี ลำดับที่2สร้างมุม ลำดับที่3แบ่งครึ่งมุมค่ะ ถูกไหม พอแบ่งครึ่งมุมเสร็จเราก็จะได้เลยลำดับที่4เราก็จะมาสร้างส่วนของเส้นตรง A เอาไปใส่ และลำดับที่5เราก็จะมาสร้างวัดขนาดเพื่อสร้าง B และลำดับที่6ก็ลากเส้นเชื่อม มันก็จะได้ด้านสุดท้ายเนี่ยอันนี้อัน1 2อันนี้ก็จะเป็น3ก็คือสร้างมุม4ก็คือสร้าง A 5ก็คือสร้าง B แล้วก็6ก็ลากเส้นเชื่อม อันนี้คือขั้นตอนในการทำของข้อนี้ ทันไหมลูก อันดับที่1สร้างอะไรก่อน สร้างรังสีก่อนนะคะ เราก็จะมาสร้างรังสีกัน ใครมียังลบไหมเดี๋ยวครูจะลบของเก่าทิ้งแล้วเดี๋ยวสร้างใหม่พร้อมกัน ขอบคุณค่ะ เนื่องด้วยครูสร้างไปแล้วแล้วก็นึกได้ว่าอ้าวครูหาครูไม่ได้เอาอีกอันอื่นมา ขอบคุณมากเลยลูก อ่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะเรามาสร้างรังสีกันก่อน ซึ่งรังสีสร้างให้มันยาวไปได้เลยนะคะจุดเริ่มต้นของมันชื่อว่า B ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาสร้างขนาดมุมลูก เราก็มา ทำการสร้างขนาดมุมก็คือกลางวงเวียนขึ้นมา แล้วก็ไปทาบที่มุมนะคะ โดยให้จุด y เป็นจุดหมุนเพราะเราจะโคนเราจะ copy มุม y ไปนะคะ ให้จุด y เป็นจุดหมุน สร้างโค้งตัด แล้วก็ให้จุด b เป็นจุดหมุน สร้างโค้งตัดเช่นกัน พอได้แบบนี้แล้วทำอะไรต่อลูก วัดขนาดโค้งค่ะ เราก็วัดโค้งแล้วเอามาใส่ที่รูปที่จุด B เราจะได้มุมที่มีขนาดเท่ากันแล้ว พอได้แบบนี้ทำยังไงต่อคะ ลากรังสีนะคะจาก B ให้ผ่านจุดตัดไป ในขั้นตอนนี้หนูอาจจะทำในส่วนของเส้นตรงที่ยาวเท่ากับ B เลยก็ได้ หรือว่าเราจะไปแบ่งครึ่งมุมก่อนก็ได้นะคะต่อมานะคะเราก็จะทำการแบ่งครึ่งมุมแบ่งครึ่งมุมหนูจะแบ่งในรูปนี้เลยหรือรูปต้นแบบก็ได้นะคะลูก ถ้าเราแบ่งในรูปนี้เลยเราก็แบ่งไปเลย เรียบร้อยเราได้ขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้ว ขั้นตอนที่3แล้วถูกไหมลูกขั้นตอนที่4คือวัดขนาดอะไรคะ วัดขนาด A ค่ะ วัดขนาด A เอามาใส่ตรงนี้ เกิดจุดตัดมีชื่อว่าอะไรลูก E ถูกต้องค่ะ ขั้นตอนที่5ทำอะไรคะ วัดขนาดของ B แล้วก็นำมาใส่ที่โดยให้ B เป็นจุดหมุนตรงนี้ เกิดจุดตัดตั้งชื่อว่าอะไรลูก จุดตัดตรงนี้ชื่อว่าอะไรคะ A เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อม AE ค่ะ โดยลากและให้ยาวตัดลงมาที่รังสีด้านล่างเลยนะคะ ภาพให้มันผ่าน2จุดนี้นะลูก และจุดนี้จะมีชื่อว่าอะไรคะ C ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ น่ารักตะมุตะมิ ได้ไหม อันนี้นะคะก็คือรูปนี้ข้อที่3